ปลาอะไรนะคะพี่
ปลาสีทอง
ปลาสีทองเมื่อกี้ที่แร่อยู่ข้างบน
ใช่ซึ่งจริงแล้วมันเป็นปลาสีแดง เพราะมันอยู่ในน้ำลึกมาก 200ถึง300 เมตร ลึกขนาดนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้อวนไปไม่ถึง เบ็ดก็ไปไม่ถึง เพราะเบ็ดมันเล็กเกินไปรอบไฟฟ้าเพิ่งมีในโลกนี้ได้ไม่กี่ปี เพราะถึงโลกเพิ่งเห็นมันได้ไม่นาน หาซื้อไม่ได้ แต่เนื้อมันกลับไม่ค่อยมีเสน่ห์ ก็มาดูนะครับว่าเวเปอร์สามารถทำให้มันมีเสน่ห์ได้เปล่า เพราะว่าเนื้อมันเนี่ยจะค่อนข้างที่จะจืดอ่ะมาลองดูนะครับเป็นไงมีผัดชาแล้วก็ฉู่ฉี่นะครับผม
ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้เป็นปลาน้ำลึกประมาณ200 เมตร up นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มีความรู้มีความรู้
มีความรู้ว่าเฮ้ย
ตัวมันจะสีส้มๆทองๆป่ะเนื้อมันจะละเอียดสะอาด
เฮ้ย มีความรู้มีความรู้เอานะครับ ขออนุญาตหลักๆเรามองว่าเนื้อมันไม่ได้มีเสน่ห์เยอะ แต่ว่าเราใส่เครื่องปรุงเติมในสิ่งที่ตัวเนื้อมันขาด
อร่อยนะ
พี่ว่าฉู่ฉี่อ่ะดีเผ็ดร้อนหอมเครื่องแต่ตัวเนื้อปลาก็อย่างที่พี่ต้อมบอกมันไม่ได้มีเสน่ห์ขนาดนั้น